กับการแถลงข่าวสถานการณ์โรคโควิด -19 ของศูนย์บัญชาการสถานการณ์การระบาดโรคโควิด -19 จังหวัดเชียงใหม่ วันนี้กับผมทรงยศคำชัยหัวหน้ากลุ่มงานควบคุมโรคติดต่อสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่ ได้รับมอบหมายจากคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดเชียงใหม่ให้เป็นผู้แถลงข่าวในวันนี้นะครับ เรามาเริ่มกันที่สถานการณ์ของโรคโควิด -19 ประจำวันกันเลย วันนี้จังหวัดเชียงใหม่พบผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่มขึ้นเล็กน้อยนะครับ 67 รายก็ยังคงถือว่าต่ำกว่า 100 รายนะครับ มาเป็นเวลาก็หลายวันแล้วนะครับ ก็ประมาณ 15 วัน ยังถือว่าสถานการณ์ของเราดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ ทั้งนี้พี่น้องประชาชนทุกคนยังคงต้องรักษามาตรการในการป้องกันควบคุมโรคนะครับ อย่างเคร่งครัดเพื่อที่จะลดจำนวนผู้ติดเชื้อรายใหม่ของเราโดยเฉพาะผู้ติดเชื้อในจังหวัดของเราให้น้อยลงมากกว่านี้นะครับ หรือว่าเป็นศูนย์ได้เลยยิ่งดีนะครับเพราะฉะนั้น
ปั่นปั่นมันๆก็ได้
ถ่ายไปเหรอ
ได้ไปไหมได้ไปต่อไหม ไปต่อโรงพยาบาล ขอบคุณมากเลยค่ะ แล้วบัตรคืนได้เลยนะคะ
โอ้ชิว
นักศึกษาครับเวลาเดินพยายามหลบสายไฟนิดนึงลูก
กากอย่าถอดนะครับ เวลาเดินไปเดินมา
ครับต้องขอบคุณสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ วันนี้ไม่ว่าจะเป็นครูติ๋วนะครับ จากไทยนิวไอออนนะครับ จากไทยรัฐด้วยนะครับ โอ้นี่ครับ